เรื่องแรกจะชื่อเรื่องว่าอาซึโกะจัง เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้เล่าที่ชื่อว่ามิกะ มิกะจะพูดเสมอว่าเมื่อทุกครั้งที่อากาศหนาวเขาจะนึกถึงเรื่องราวเรื่องนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกชายของมิกะตอนที่เขาอายุได้ประมาณ3ขวบ ซึ่งปัจจุบันลูกเขาได้5ขวบแล้ว ย้อนกลับไปสมัยที่ลูกชายของมิกะอายุ3ขวบนะ ลูกชายของมิกะจะชอบเล่นคนเดียว โดยจินตนาการว่าตัวเองมีเพื่อนมาเล่นด้วยอยู่เสมอๆ เป็นภาพปกติทุกครั้งเวลาที่ตัวมิกะทำงานบ้านเนาะ ก็จะทำให้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้เล่นกับลูกตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่งในช่วงหน้าหนาว ลูกชายได้เดินมาบอกกับมิกะว่าแม่ฮะอาซึโกะจังบอกว่าหนาวฮะ มิกะก็เข้าใจว่าอ๋ออาจจะเป็นเพื่อนในจินตนาการที่ลูกกำลังเล่นด้วยอยู่ ก็เลยตอบไปแบบไม่ได้คิดอะไรว่า ก็เปิดเครื่องทำความร้อนสิจ๊ะ มิกะแอบคิดว่าลูกจะจินตนาการถึงเพื่อนสักคนทำไมชื่อถึงดูโบราณจัง ชื่ออาซึกะจังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าจะคิดว่าเป็นเด็กแถวบ้านลูกก็ไม่มีเพื่อนที่ชื่อเนี้ยอยู่บริเวณบ้าน เวลาผ่านไปประมาณ1สัปดาห์หลังจากลูกชายได้พูดชื่ออาซึโกะจังครั้งแรกนะ ก็มีเหตุการณ์หนึ่งก็คือ ระหว่างที่ออกไปซื้อของด้วยกัน ลูกชายก็พูดขึ้นมาอีกว่า แม่ฮะอาซึโกะจังบอกว่าหิว แม่ซื้อข้าวปั้นให้หน่อยสิฮะ และอาซึโกะจังก็บอกด้วยว่าหิวน้ำด้วย มิกะคิดว่าลูกชายตัวเองนั่นแหละเป็นคนที่อยากให้ซื้อให้กิน แต่ว่าก็เลยอ้างชื่อเพื่อนในจินตนาการแทน แต่ว่าความแปลกมันคือลูกชายเขาอะไม่ชอบสาหร่ายที่ใช้ห่อข้าวปั้น เธอก็เลยตอบลูกชายด้วยความสงสัยประมาณว่า อย่างนั้นหรอ อาซึโกะจังรู้สึกหิวหรอจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย จังหวะนั้นเองที่ถามคำถามนี้กับลูกไปอยู่ดีๆมิกะก็รู้สึกแบบหนาวสันหลังวาบขึ้นมากระทันหันเลย ทั้งที่ตัวเองอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่เลยนะที่มีคนเดินเต็มไปหมดเลย ทีเนี้ยทุกครั้งเลยตัวมิกะบอกว่าทุกครั้งที่มันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยมันมักจะเป็นสัญญาณที่เหมือนเตือนตัวเองเตือนตัวเธอว่ากำลังจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น เธอก็เลยถามลูกชายโดยแสดงท่าทางให้เป็นธรรมชาติที่สุดเลยนะ เหมือนไม่มีอะไรเหมือนไม่ได้คิดอะไรว่าลูกจ๊ะตอนเนี้ยอาซึโกะจังทำอะไรอยู่หรอจ๊ะแล้วก็อยู่ตรงไหนจ๊ะลูกชายตอบกลับมาว่าอาซึโกะจังอยู่ในที่ที่หนาวมากแม่ของอาซึโกะจังไม่อยู่แล้วเธอเลยต้องอยู่คนเดียวฮะแม่เขาก็เลยพูดต่อว่าน่าสงสารจังเลยเนาะคือปากพูดไปอย่างนั้นนะแต่ในใจคิดแล้วว่าไม่ดีละถ้าเป็นอย่างเงี้ยอีกไม่นานอาซึโกะจังต้องมาเอาลูกชายเขาไปอยู่ด้วยแน่ๆมิกะก็เลยพูดกับลูกโดยพยายามไม่ทำให้เขารู้สึกกลัวประมาณว่าลูกลองบอกอาซึโกะจังได้ไหมว่าคงเล่นด้วยกันอีกไม่ได้แล้วเพราะลูกต้องไปแบบไปอยู่ที่อื่นไปเล่นที่อื่นต่ออะไรอย่างเงี้ยหลังจากบอกไปเลยมิกะพยายามภาวนาในใจตลอดว่ายังไงก็ตามฉันจะไม่ยอมให้เธอมาเอาลูกตัวลูกฉันไปนะจนกระทั่งวันต่อมาลูกชายได้เดินมาบอกมิกะด้วยสีหน้าปกติเลยเหมือนไม่มีอะไรเลยนะว่าเมื่อคืนน่ะอาซึโกะจังมาหามาบอกว่าลาก่อนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาลูกชายก็ไม่เคยพูดชื่อของอาซึโกะจังอีกเลย จบ